ในโลกของอากาศยานทางทหารที่พัฒนาไปอย่างรวดเร็วความสามารถในการรบแบบหลากหลายภารกิจความคล่องตัวสูงและต้นทุนที่เหมาะสมคือปัจจัยสำคัญในการเลือกเครื่องบินรบประจำกองทัพซาอาบยาด-39 กริพเพน ซบ JAS 39 กริพเพนได้กลายเป็นหนึ่งในตัวเลือกยอดนิยมของหลายประเทศทั่วโลกรวมถึงประเทศไทยซึ่งถือเป็นหนึ่งในผู้ใช้งานเครื่องบินลำนี้ในเอเชีย ความเป็นมาของกริพเพนเครื่องบินจากดินแดนสแกนดิเนเวีย JAS 39 กริพเพนเป็นเครื่องบินขับไล่ multirole multirole fighter ที่ออกแบบและผลิตโดยบริษัทซอบจากประเทศสวีเดนโดยชื่อ JAS มาจากคำว่า Jack ขับไล่ Attack โจมตี และ Spaning ลาดตระเวน สื่อถึงภารกิจหลักที่เครื่องบินลำนี้สามารถทำได้ในลำเดียว การพัฒนาของไกรเพนเริ่มต้นในช่วงต้นทศวรรษ 1980 เพื่อแทนที่เครื่องบินขับไล่รุ่นเก่าของกองทัพอากาศสวีเดนเช่นวิเกิร์นและเดรเคิร์นไกรเพนได้บินทดสอบครั้งแรกในปี 1988 และเริ่มเข้าประจำการในช่วงปี 1996 ขีดความสามารถทางเทคนิค ไกรเพนได้รับการออกแบบให้เป็นเครื่องบินที่เบาคล่องตัวใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่และต้นทุนการดำเนินงานต่ำโดยแบ่งออกเป็นหลายรุ่นเช่น JAS 39AB รุ่นแรก JAS 39CD รุ่นที่อัปเกรดสำหรับเนโตและ JAS 39EF รุ่นที่ล้ำหน้าที่สุดในปัจจุบัน รายละเอียดทางเทคนิคสำคัญของไกรเพน CD ความเร็วสูงสุดประมาณม็อก 2 หรือประมาณ 2,470 กิโลเมตรต่อชั่วโมง รัศมีปฏิบัติการ 800 ถึง 1,300 กิโลเมตรขึ้นอยู่กับภารกิจ อาวุธที่ติดตั้งได้ ขีปนาวุธอากาศสู่อากาศ IRIS-T มี TR M120 น้ำรอม ขีปนาวุธอากาศสู่พื้น AGM 65 มาริก ระเบิดนำวิถี GBU และอื่นๆ ระบบเรดาร์ PS-05A Pulse Doppler Radar หรือในรุ่น E จะใช้เรดาร์ EC แบบ Raven ES-05 ระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ EUSAL มีความสามารถในการป้องกันตัวจากเรดาร์ของศัตรูและรบกวนคลื่นได้อย่างมีประสิทธิภาพ ความสามารถในการใช้งานแบบกระจายตัวและสภาพสนามไม่สมบูรณ์ หนึ่งในจุดเด่นของไกรเพนคือสามารถปฏิบัติภารกิจจากสนามบินขนาดเล็กหรือแม้กระทั่งทางหลวงที่ปรับเปลี่ยนเป็นรันเวย์ได้ในเวลาไม่ถึง 10 นาทีความสามารถนี้ทำให้ประเทศที่มีทรัพยากรจำกัดหรือมีพื้นที่สนามบินจำกัดสามารถดำเนินยุทธศาสตร์การรบแบบกระจายความเสี่ยงได้อย่างมีประสิทธิภาพ ความโดดเด่นด้านต้นทุนการดำเนินงาน ไกรเพนมีต้นทุนการใช้งานต่อชั่วโมงที่ต่ำกว่าคู่แข่งในระดับเดียวกันมากเช่น F-16 หรือ Eurofighter โดยมีค่าใช้จ่ายโดยประมาณอยู่ที่ 4,000-60,000 ดอลลาร์ต่อชั่วโมงเทียบกับคู่แข่งที่อาจสูงถึง 20,000 ดอลลาร์ การบำรุงรักษาก็สามารถทำได้ง่ายและรวดเร็ว โดยใช้ช่างจำนวนน้อยลดภาระของกองทัพในการจัดหาทรัพยากรและบุคลากร การเข้าประจำการของไกรเพนในประเทศไทย ประเทศไทยเป็นประเทศแรกในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่มีการจัดซื้อและใช้งานไกรเพนโดยในปี 2008 รัฐบาลไทยได้ลงนามในสัญญาจัดซื้อไกรเพนรุ่น C และ D จำนวน 12 ลำพร้อมกับเครื่องเรดาร์เตือนภัยทางอากาศซอบ340 AW และระบบควบคุมและสื่อสารครบวงจร ไกรเพนของไทยประจำการอยู่ที่กองบิน 7 จังหวัดสุราษฎร์ธานีภายใต้ฝูงบิน 701 และเป็นกำลังหลักในการป้องกันทางอากาศของประเทศ โดยมีการฝึกนักบินและเจ้าหน้าที่ภาคพื้นดินอย่างเข้มข้นเพื่อให้สามารถใช้งานได้เต็มประสิทธิภาพ ความร่วมมือเชิงเทคโนโลยีและการถ่ายทอดองค์ความรู้ อีกหนึ่งจุดเด่นที่ทำให้ไทยเลือกไกรเพนคือการถ่ายทอดเทคโนโลยี Technology Transfer และการร่วมมือระยะยาวในด้านอุตสาหกรรมการบินซอฟได้ส่งทีมวิศวกรและเจ้าหน้าที่มาช่วยฝึกอบรมติดตั้งระบบและวางโครงสร้างสนับสนุนระยะยาว ซึ่งสร้างความมั่นคงในการใช้งานและพัฒนาองค์ความรู้ในประเทศ ไกรเพนกับอนาคตของการรบแบบเครือข่าย ไกรเพนถูกออกแบบให้พร้อมสำหรับสงครามยุคเครือข่าย Network Centric Warfare โดยสามารถเชื่อมต่อข้อมูลแบบเรียลไทม์กับเครื่องบินลำอื่น สถานีเรดาร์ภาคพื้น หรือระบบบัญชาการกลางเพื่อวางแผนและตัดสินใจได้อย่างแม่นยำและรวดเร็ว ระบบการสื่อสารและการแชร์ข้อมูลของไกรเพนจึงเป็นหนึ่งในหัวใจสำคัญของการรบยุคดิจิทัล ซึ่งประเทศไทยเองก็กำลังพัฒนาไปในทิศทางดังกล่าว สรุป ไกรเพนไม่ใช่เครื่องบินที่แพงที่สุด หรือมีความสามารถแบบล่องหนขั้นสูงสุด แต่สิ่งที่ทำให้ไกรเพนโดดเด่น คือความสมดุลระหว่างประสิทธิภาพความคล่องตัวเทคโนโลยี และต้นทุนทำให้เป็นทางเลือกที่เหมาะสมสำหรับประเทศที่ต้องการพัฒนาอำนาจทางอากาศ โดยไม่ต้องใช้งบประมาณมหาศาล สำหรับประเทศไทยไกรเพนไม่ได้เป็นเพียงเครื่องบินแต่เป็น ระบบ ที่ประกอบด้วยเครื่องบินนักบินเรดาร์คอมพิวเตอร์และเครือข่ายที่ทำงานร่วมกันอย่างไร้รอยต่อพร้อมตอบโต้ทุกภัยคุกคามทางอากาศในศตวรรษที่ 21 ไกรเพนคือเครื่องพิสูจน์ว่าประเทศที่มีวิสัยทัศน์สามารถก้าวเข้าสู่ยุคใหม่ของการป้องกันประเทศได้อย่างสง่างามและมั่นคง หากคุณต้องการให้เสริมข้อมูลในหัวข้อใดเพิ่มเติมเช่นประวัติการจัดซื้อ เปรียบเทียบกับ F-16 หรือเทคโนโลยีในรุ่น EF บอกได้เลยครับ